โอเค สวัสดีครับ เอาไหนขอเสียงหน่อยได้ไหม อ่าขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อไบรท์นะครับผม เอฟ เก้า นะฮะ ก็ดีใจมากนะครับผมที่ได้มีโอกาสนะครับมาร้องเพลงในวันนี้นะฮะคนเยอะมากจริงๆก็ต้องขอบคุณทางนิตยสารเซเว่นทีนด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมก็ ช่วงข้างหน้าก่อนหน้านี้ก็มีการประมูลเสื้อไปใช่ไหมฮะก็รายได้ทั้งหมดนะครับผมเข้ามูลนิธิอย่างแน่นอนนะฮะ ครับ เอาไหนก็ยังไหนๆก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหม อ่า สำหรับเพลงนี้นะครับผมที่เอามาร้องนะฮะก็ วันวาเลนไทน์นะครับผมก็อยากจะมอบเพลงน่ารักน่ารักให้ฟังสักเพลงนะฮะเพลงนี้ครับผมไว้ทองรำลึกครับ อ่าใครร้องได้ช่วยร้องได้ไหม มา รักกันมาตั้งนานอยู่ๆเธอถามขึ้นมาทำไมว่าฉันจะรักเธอจนเมื่อไหร ฉันรักเธอคนเดียวแต่อย่างนี้ไม่มีใครมาทำให้ใจ หวั่น ไหว ถ้าเธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไปฉันจะเหลือเธอไหมที่อยากรู้ จะบอกเธอให้ได้มั่นใจไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอจงฟังถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอก กว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาวเขียวขาวเธอไม่ไหว ยังไง ก็รักเธอยังไง ไม่ค่อยได้ยินอะไรประสาทหู ไม่ดีเท่าไรแต่ยังบอกรักให้ฟังเหมือนเคย สายตาเป็นยังไงอาจจะเห็นแค่ที่ไกลๆแต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ ที่เธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไปฉันจะเบื่อเธอไหมที่อยากรู้ จะตอบให้เธอได้ก็ใจไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอจงฟังถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอมกว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาวเคี้ยวข้าวเธอไม่ไหว ยังไง ก็รักเธอยังแก่ อ้าว อันไหนขอเสียงยายแก่หน่อยได้ไหม อ้าวอ้าวอ้าวยังไงยังไง ยอมรับเหรอ ครับผมก็ท่อนสุดท้ายแล้วนะฮะ ข้างหลังช่วยร้องกันดังๆนะโอเค มา ถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอมกว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาวเคี้ยวข้าวเธอไม่ไหว ยังไง ก็รักเธอยังแก่ ผมของเธอจะงอกจะขาว ไม่เป็นไร ฉันรักเธอยังแก่ บอกเอาไว้ ฉันรักเธอ คุณแม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะสำหรับโชว์ชุดสุดพิเศษจาก main sponsor ของเราครับน้ำยาบ้วนปากโปคาริวศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เลมอนมิ้นท์ครับและขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหนุ่มคนนี้หนุ่มไบรท์เอสกา
ครับผม
สวัสดีครับ คุณทำให้ กลุ่มคนตรงนี้มีสีสันในชีวิตขึ้นมาครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้กลุ่มคนตรงนี้เหมือนมีร่างกายแต่ไร้หัวใจ
อ่า
มีจะกรี๊ดให้กับมาริโอกับสงกรานต์บ้าง แต่ผมยืนพูดคอกับแตกไม่กรี๊ดให้ผมเลย
เอากีได้หน่อยได้ไหม อ่าโอเคนะครับ
ขอบคุณไบรท์นะที่ช่วยพี่ไว้ <laughs> นะครับผมไบรท์ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับได้มาร่วมงานครับแล้วก็เอาของมามอบให้กับ คนที่เป็นแฟนคลับประมูลเสร็จแล้วเขาก็ประมูลไปในราคาสูงเลยทีเดียวเอาเงินตรงนั้นเนี่ยเอาไปให้กับน้องๆที่เขาผ่าตัดหัวใจมีหัวหัวใจมีปัญหาที่โรงพยาบาลราชวิถี
ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับงานนี้
ก็ดีใจครับผมที่ ของของเรานะฮะที่เก็บมานานแล้วล่ะเกือบจะไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาทำประโยชน์ได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่อุตส่าห์ประมูลนะครับผมก็
ครับ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับอย่างที่บอกไว้ก็เข้ามูลนิธิหมดอย่างทุกอย่างเลยนะครับผมก็
ครับ
ทุกคนได้ บุญกันทุกๆคนนะฮะก็ขอขอบคุณมากๆเป็นประโยชน์มากๆครับ
ครับผมมีหลายคนถามว่าเอ้ยมาทำบุญทำให้หัวใจของคนอื่นแข็งแรงแล้วหัวใจของเราแข็งแรงอยู่หรือเปล่าฮะ
โอ้ ยิ่งใกล้วันวาเลนไทน์เข้าไปทุกทีนี่มัน
อย่าอย่าเพิ่งตอบเพิ่งตอบกรี๊ดดังๆก่อนกรี๊ดดังๆก่อนฟังคำตอบครับ
ผมเชื่อว่า
เออ
ทุกๆคนเนี่ยคนที่โสดเนี่ย
ครับ
จะต้องแบบว่าไม่อยากให้ถึง
อ่า
อ่า มันมันมันคล้ายวันตายของคนโสดยังไง
คือหรือว่าถ้าถึงแล้วผ่านไปเร็วๆเลยก็ได้วันนี้อยากจะนอนทั้งวัน
เออผ่านไปไวๆ อะไรอย่างนี้
ครับผม
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นฮะ
ครับผม ไม่หรอกมั้งมีแฟนคลับเยอะเลยที่จะคอยให้กำลังใจนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราเอากางเกงมาประมูลถูกต้องไหม
อ่าครับ
กางเกงของเราอย่างที่บอกว่าเคยใส่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้ว
ครับผม
แต่แน่นอนว่าเคยใส่มันก็ต้องมีประวัติมีคุณค่าที่มันแบบเคยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ครับผมก็ มันเป็นกางเกงยีนที่อ่าผมใส่มาตั้งแต่มัธยมแล้วล่ะ
นี่
เออ เรียกได้ว่าตัวแรกเลยด้วยซ้ำ
ครับผมเป็นกางเกงกางเกงยีนตัวแรกของไบร์ท
อ่า ครับ
และ
มูลค่าทางจิตใจสูงมาก
ซึ่งเมื่อกี้ก็ประมูลไปด้วยราคาที่สูงมากเช่นกัน
เท่าไหร่ฮะ
อยากรู้ไหม
ครับผม
ขอแฟนคลับของน้องไบร์ทที่ประมูลไปขึ้นมาบอกราคาหน่อยครับเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ เชิญเลยครับตรงนี้เลยฮะ อ่ะแนะนำตัวก่อนชื่อเสียงเรียงนาม
เออชื่อผู้กันค่ะ
พี่ผู้การโอ้โหชื่อดูเป็นจิตรกรมากเลยครับผมพี่ผู้การครับเป็นแฟนคลับของน้องไบรท์มาเห็นน้องแวบแรกรักเลยไหม
รักเลย
รักเลยทำไมถึงรักเด็กคนนี้ครับ
ก็ น้อง ธรรมชาติอะค่ะมีความเป็นธรรมชาติสูง
เป็นเด็กที่มีธรรมชาติสูง
เมื่อก่อนอยู่ในป่าใช่ไหม
โหนเถาวัลย์มาเลย
เออ
ดีไม่ร้องผัวด้วยนะครับผม
เอาธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นซึ่งวันนี้พี่ผู้การประมูลกางเกงของน้องไบรท์ไปในราคา
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้ ครับ
เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวเราจะเอากางเกงตัวนี้ขึ้นมาให้น้องไบรท์มอบกับมือ หรือถ้าเป็นไปได้ทีมงานมีปากกาไหมฮะผมขอให้เซ็นลายเซ็นให้หน่อย แน่ เอาล่ะครับน้องไบรท์ครับเซ็นลายเซ็นแล้วมอบให้สดๆตรงนี้เลยครับ
อ่าได้ครับได้ ตรงไหนดี
ตรงไหนดีอย่าเซ็นตรงเป้านะฮะ
เอาก้นก้น
ใส่ลำบาก แหมอ่ะโชว์ให้กับกล้องดูด้วย ครับผมถ่ายรูปกันนิดนึง อ่ะสุดท้ายแล้วไหนๆจะมอบให้กันขนาดนี้ก่อนแล้วก็ชูกางเกงถ่ายรูปกันไปเลยครับหนึ่งสองสามกอดกันหน่อยแล้วเออกรี๊ดกรารได้นะครับปรบมือได้ครับข้างล่างครับ
ครับ
เรียบร้
ขอบคุณมากนะคร
อย ขอบัคุณมากนะครับขอบคุณนะครับอ่า
บ
เรียบร้อยกันไปแล้วอ่ะให้น้องไบรท์เหรอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ สบายใจ
สบายใจเกณฑ์มาเองนะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่เกณฑ์หรอกเขามาด้วยใจเห็นไหมนี่เดี๋ยวพอคนอื่นส่งเสียงนี่เขานั่งนิ่งแล้วกดมือถือแล้วเริ่มไม่สนใจแล้วพอไบร์ทลงไปพี่ก็เหมือนเป็นฝุ่น
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีความหมาย
มีมี
มีครับล้อเล่นนะครับผมสุดท้ายครับไบรท์ครับ
ครับ
ฝากถึงมุมมองความรักของตัวเองหน่อยรวมไปถึงวัยรุ่นหลายๆคนที่ตอนนี้เนี่ยเขาเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะแบบเฮ้ยยังไม่แน่ใจในมุมมองความรักของเราเราฝากให้กับเขาหน่อยรวมไปถึงฝากถึงเรื่องของการทำบุญในวันนี้ด้วยครับ
อ่าครับผมก็ สำหรับปีนี้นะเอาเอาส่วนตัวไบร์ทก็อยากจะอ่าคือไบร์ทมองความรักเป็นสีขาว
บริสุทธิ์
อ่าบริสุทธิ์คือไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ายึดติดกับมันมาก
ครับ
ครับผมก็ เราทุกคนล้วนได้รับความรักจากทุกๆคนแหละครับผมไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่า พี่หรือว่าครอบครัว ทุกสถาบันนะครับล้วนมอบความรักให้เป็นแบบว่าสีขาวบริสุทธิ์นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมอบความรักอย่างนี้นะครับให้ทุกๆคนที่เรารู้จักที่เราพบเจอแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือด้วยนะครับผมผมว่าสังคมมันน่าจะสงบสุขมาก
ใช่ครับเหมือนกับงานของเราในวันนี้เนาะเพราะว่ายังมีน้องๆอีกหลายๆคนที่เขาไม่พร้อมต้องการความช่วยเหลือเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความรักเป็นสีขาวอยากจะมอบให้กับเขาอย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับ ครับ อ่า ใช่ครับผมก็ ใครมีจิตกุศลก็สามารถบริจาคได้ด้วย
บอกแฟนคลับของเราเลยครับแฟนคลับของเรามีเงินอีกเยอะครับผม
มีเงินอีกเยอะใช่ไหมครับ
เอาเงินมาให้บริจาคงานวันนี้หน่อยครับ
ช่วยบริจาคนะครับผมก็ยังมีสินค้าให้ จำหน่ายมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อได้ข่าวว่าเสื้อของศิลปินคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอางี้ไบรท์ว่างไหม
ใช่
พี่เห็นแฟนคลับของเราเนี่ยควักกระเป๋าสตางค์แล้วขอยืมกล่องหน่อยได้ไหมฮะ
ว่า เออเออ
ขอยืมกล่องหน่อยไหมนะฮะ
ทำบุญกันได้นะครับผมทุกคนนะฮะ
ไบรท์ครับไปไปกับพี่เราเดินบริจาคกันเลย
อ้าวได้เลย
แฟนคลับของน้องไบรท์ครับ น้องไบรท์ถือกล่องไปที่ตรงไหน
อ่า
บริจาคให้กับน้องๆแล้วกันครับเดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้โอเค ไปครับเริ่มครับ กลุ่มแรกครับนี่ตัวเล็กตัวเล็กหนึ่งร้อย อ่าฝากฝากดอกไม้ไว้กับทีมงานก่อนได้ครับโอเค มาแล้วครับผมอ่าตรงนี้ตรงนี้ไปไปครับตรงนี้หน่อยอ่า มีโอ๊ตมีแตะด้วยนะครับผม เห็นใบเป็นสินค้าเฮงเฮงรวยรวยนะลูกเฮงเฮงรวยรวยอ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ไล่ไล่ไปเป็นแถวแถวเลยครับไบรท์ครับ อ่าไล่ไปครับ เห็นไหมครับผมคนหล่อหน้าตาดีมีแฟนคลับน่ารักแฟนคลับไบรท์ครับถ้าว่างเนี่ยเดี๋ยวหลังผมไปงานเดี๋ยวผมโทรโทรบอกนะโทรบอกโทรบอกนะคนละยี่สิบโอเคโอเคก่อนหน้านี้บอกของอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกคิดคนละห้าสิบกลุ่มนี้ถูกกว่าโอเคเดี๋ยวจ้างจ้าง แหม ทางนี้บ้างทางนี้บ้างแถวนี้บ้างอ่า งดงาม อ่าค่อยๆครับไบรท์ครับค่อยๆครับนี่นี่แถวแถวนี้ด้วยแถวนี้ด้วยเอ แถวนี้แถวนี้ ค่อยๆทำบุญบริจาคแล้วถ่ายรูปก็ได้นะครับเออแถวนี้นี้ไป เดินเข้าไป คนไหนให้มากหอมแก้มได้ครับไบร์ทครับ หอมแก้มก่อนหรือว่าถ้าไบร์ทไม่ทำเดี๋ยวพี่ทำเองก็ได้พี่ทำได้ อืม